สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนันพัฒน์ พรหมาค่ะ มีใครเคยชื่นชอบใครสักคนบนโลกอินเทอร์เน็ตไหมคะ ทั้งๆที่เราไม่รู้จักกันเลย ดิฉันเป็นคนหนึ่งค่ะที่เติบโตมากับการเล่นอินเทอร์เน็ต ซึ่งในโลกอินเทอร์เน็ตนะคะ มันมีอะไรต่างๆมากมายที่ให้เราเห็นให้เราได้เรียนรู้ค่ะ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นการได้เจอผู้คนใหม่ๆ ซึ่งดิฉันได้ไปเจอกับผู้ชายคนหนึ่งในโลกอินเทอร์เน็ตค่ะ ซึ่งมันเป็นคลิปเกี่ยวกับการความเป็นมาแล้วก็การที่เขามีทุกวันนี้ได้ค่ะ เขาเล่าว่าเขาเป็นเด็กผู้ชายเกเรคนหนึ่งที่ติดเกมมากๆ แม่เขาก็เลยพาเขาไปฝึกเต้นไปเรียนเต้นแทน เพื่อให้เขาไม่ได้แบบมาเล่นเกม ซึ่งเขาบอกว่าเขารู้สึกชอบในการเรียนเต้นมากเลย จนแม่เขาแบบก็สนับสนุนเขาเต็มที่โดยการพาเขาไปออดิชั่นเล่นๆใน เจ วาย พี แต่ว่ามันก็ไม่ใช่การออดิชั่นเล่นๆสำหรับเขาไป เพราะว่าเขาสามารถผ่านออดิชั่นรอบนั้นไปได้ค่ะ แล้วก็เป็นคนเดียวที่ผ่านออดิชั่นรอบนั้น ซึ่งมันเป็นการออดิชั่นของค่าย เจ วาย พี เป็นค่ายค่ายหนึ่งในเกาหลีค่ะ ซึ่งเมื่อการซึ่งเมื่อผ่านการออดิชั่นนะคะ เขาก็ต้องไปฝึกเต้นที่ประเทศเกาหลีค่ะ ซึ่งในค่าย เจ วาย พี นะคะ อย่างที่รู้กันค่ะ เพราะว่า ซึ่งเมื่อผ่านการออดิชั่นนะคะ เขาก็ต้องไปฝึกเต้นที่ค่าย เจ วาย พี ที่เกาหลีค่ะ เหมือนเป็นการที่เขาต้องย้ายตัวเองหรือว่าเขาต้องออกจากบ้านมาตั้งแต่ยังตัวน้อยๆอะค่ะ เพื่อที่จะไปเป็นไอดอลที่เกาหลี ทั้งๆที่เขาไม่รู้เลยว่าเขาอาจจะได้เป็นไอดอลหรืออาจจะไม่ได้เป็นก็ได้ค่ะ แต่ว่ามันก็ทำให้เขาเสียประโยชน์หลายอย่าง เพราะว่าเขาไปตั้งแต่อายุยังประมาณ สิบสี่สิบห้า ค่ะ หนึ่งคือเขาไม่สามารถเรียนต่อได้ สองคือถ้าเขาไม่ได้เดบิวต์แล้วเขาจะทำงานอะไร นี่เป็นความเครียดอย่างหนึ่งที่เขาได้รับในตอนนั้นค่ะ แต่เขาก็ยังเลือกที่จะไปค่ายเกาหลีไปฝึกเต้นที่นั่นค่ะ แล้วก็ แต่ว่าทุกอย่างมันก็ไม่ได้เป็นไปอย่างดังที่ใจเขาหวังค่ะ เขาต้องไปเจอกับอุปสรรคที่นั่นมากมายค่ะ อุปสรรคแรกที่เขาเจอก็คือภาษาค่ะ เขาไม่สามารถใช้ภาษาเกาหลีพูดได้ในขณะนั้นค่ะ และภาษาอังกฤษเขาก็ยังไม่คล่อง ส่วนภาษาไทยเขาก็ไม่สามารถพูดกับใครได้เลยค่ะ เพราะว่าไม่มีใครสามารถพูดไทยได้เลยในนั้น เขาเลยต้องเรียนภาษามากๆ หมั่นเรียนรู้ภาษาหลายๆรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาญี่ปุ่น เกาหลี เขาต้องพูดได้หมดเลยค่ะ แล้วก็ต้องฝึกเต้น ฝึกร้อง ฝึกแรป อะไรหลายๆอย่างเลยค่ะ ซึ่งดิฉันคิดว่าเขาก็มีชีวิตที่ลำบากมากเลยนะ เขาไม่ได้แบบสบาย เขาต้องกว่าจะผ่านจุดๆนั้นมาได้ เขาต้องเหนื่อย ต้องท้อแค่ไหนค่ะ ซึ่งดิฉันก็ยกให้แบมแบม หรือว่านายกันต์พิมุก ภูวกุลนะคะ เป็นแรงบันดาลใจในชีวิตฉันค่ะ ขอบคุณค่ะ